จากเพื่อนซีที่เขากลับมาคืนดีกันแล้วคุณผู้ชมพูดก็พูดนะช่วงนี้มีหลายคู่ที่ล้างราเลิกรากันไปนะคู่รักดาราแต่จะไม่เกิดขึ้นกับคู่นี้อย่างแน่นอนพี่หญิงรฐากับพี่ตุลคุณผู้ชมเพราะอะไรเขาการันตีมาว่าขาเตียงของเขาเนี่ยโอ้โหแข็งแรงแบบเสริมใยเหล็ก
อืม ค่ะ
ตอกหมุดปักไว้ในห้องนอนไปเลยจ้าอันนี้พี่หญิงบอกมาเออแต่เขาก็พูดคำๆแหละเอาจริงนะสามีภรรยาเนี่ยพี่หญิงบอกมันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างแต่ท้ายที่สุดพี่หญิงกับพี่ตุลเขาใช้วิธีว่าเวลามีปัญหาก็มานั่งคุยมานั่งเคลียร์ใจกันล่าสุดบันเทิงไทยรัฐของเราไปเจอทั้งคู่ในงานเดินพรมแดงละครเวทีเรื่องดัง
โอ้โฮ อืม
ก็เลยคว้าตัวมาเมาส์มอยกันหน่อยคุณผู้ชมยังไม่ทันได้สัมภาษณ์พี่แจ๊กกะรีนก็ต้องอึ้งค่ะกับความหล่อของพี่ตุลเป็นไงคะ
อืม
พี่แจ๊คบอกตัวจริงหล่อมาก
เป็นคนมีเสน่ห์เนาะ เขาอบอุ่น
หล่อมีเสน่ห์หล่อแบบโอปป้าอ่าควงคู่มากับพี่หญิงรฐาก็สวยเหมือนกัน
ดี ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนก็ลุ้นก็เชียร์เรื่องของการมีเบบีเนาะแต่งานนี้บอกเลยค่ะว่าเรื่องมีลูกเนี่ยทั้งคู่บอกเลยว่าคงจะไม่มีแล้วอืมยังไงก็ตามแต่ค่ะชีวิตครอบครัวตอนนี้แฮปปี้ลงตัวแถมพี่หญิงเองเนี่ยยังเกทับด้วยว่าที่ทุกอย่างดีก็เพราะว่าเธอมีสามีหล่อและดีอย่างพี่ตุลวาซานอ่ะลองไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
เออ ค่ะ
คิดถึงหญิงบ้างไหมคะแจ๊กกะลีนพี่
ถึงสิแบบแคสเปียแต่
แต่มาถึงทักสามีก่อน
พี่ตุลหล่อมากพี่ตุลหล่อมากตุลหล่อมาก
คิดถึง คิดถึง คิดถึง
มาเป็นบอดี้การ์ดครับ
ตุลหล่อมาก
ไม่มีอะไรจะสัมภาษณ์หญิงหรอกเหรอแจ๊กกะลีนรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ได้เจอพี่ตุลเป็นครั้งแรก
ปกติเห็นแต่พี่ตุลวิ่งอะค่ะแต่ว่าตอนนี้พี่ตุลก็คือเออหล่อเหมือนกันเนาะเอาสีมันดู
มีอะไรอยากจะบอกพี่ตุลไหมคะ
พี่ตุลก็คือ มีคนเดียวเนาะพี่ตุล มีคนเดียวเนาะพี่ตุล
รักกันดีรักกันดี
ไม่มีอยู่นะมีไหม
มีหยุ่มบ้างมีหยิก มีหยิกบ้าง
ก็มีอะไรอ่ะ
เขาถามว่าเราเราต้องหยุ่มหัวกันไหมหยิกอะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยเนาะ
มีอะไรก็อดทนเอา
โอ้โฮ
มีอะไรก็อดทนเอาอ่ะอันนี้ถือเป็นเคล็ดลับที่ดีของคุณสามี
ค่ะ
ค่ะ
อดทนไว้แล้วชีวิตจะปลอดภัย
อันนี้ฝากบอกใครหรือเปล่าคะ
คนเป็นสามีที่บ้านอย่าไปพูดอะไรเยอะท่องไว้ในใจ
เออ
อดทนอดทนแค่นี้ผ่านฉลุย
ทน หมายถึงสามีนะ
ใช่
นั่นไงเออ
เออ